เฮ้ยไอ้ไบโพล่า อีกระเทย อีกระเทียมเทย นะ เวลาอยู่บนดาวอังคารอ่ะสารรูปสารร่างมืออีกอย่างนะเก่งปากดีจังเลยเก่งจังเลยนะ เวลาอยู่อ่าหน้าไลฟ์สดอ่ะเวลาขึ้นดาวอังคารกูเห็นนั่งหนีบไข่น้อยๆน่ะฮะหนีบไข่น้อยๆอุ้ยป้าแทบจะกราบง่ามตีนกูก็ทีหนึ่งละ โอ้โห สารรูป กราบขอเข้ามาเพราะว่า โจทย์เขาไม่ได้ต้องการให้มึงขอเข้ามาไลฟ์สดไง นะจะกราบขอเข้ามาลงนู่นลงนี่โจทย์บอกไม่เอา อ่านคำพิพากษาอย่างเดียวจนท่านบางพุทธชินก็ต้องอ่านคำพิพากษานะ แล้วตอนนี้ไม่กล้าเอ่ยถึงพระเลยนี่ไงมึงอะนะมึงต้องเจอแม่น้องอะแจ้งความมึงแล้วมึงโดนคดีเงี้ยแล้วมึงกราบขอเข้ามาที่ดาวอังคารอะแล้วแม่เขาไม่ยอมไก่เกลี่ยเหมือนพระเนี่ยมึงถึงจะสำนึกนะไอ้กระเทยเทียมแต่กูว่ามันช้าจังเดี๋ยวกูจะรอดูของตาของอีอึ่งเนี่ยนะของตากับของอีอึ่งธันวามกราเนี่ยกูจะดูสิมึงจะกราบตีนยังไงนะ แล้วกูจะเอาคลิปที่มึงนั่งด่าแม่น้องเขาเนี่ยเอาไปขึ้นให้ท่านเปาบุญจิ้นดูซิที่ฐานใส่ฟง ศาลไทยฟงกูจะเอาขึ้นเลยนะถ้ามึงไม่หยุดด่านี่แหละ กูจะเอาคลิปทั้งหมดเนี่ยยื่นไปพร้อมกับตอนมึงประกันตัวเลยคัดค้านประกันตัวรวมทั้งที่มึงกับพวกเขี้ยมือเริ่มไปข่มขู่คุกคามอีจิกตีน่ะอืมนะ เออจิกตีไหนก็ไม่รู้แหละอืมกูก็ไม่รู้แหละ นะเข้าใจไหมผ้าห่มนาโนเออนะ ศูนย์แหม โอ้ยสัตว์นี่โรคจิตไบโพล่าพอขายของไม่ได้หน่อยเอานั่งด่าแม่เขาละ เป็นที่อะไร <coughs> อิจฉาเขาหรอเห็นเขาไปดูหนังฟังเพลงถึงเวลาเขาขายของมานั่งถามเขาอยู่ได้ขายของสองวันหยุดมึงขายทุกวันไม่พอจะแดกก็ใช่สินะจะพอจะแดกไงก็มึงไม่เคยมีนะแล้วอยากจะมีโอ้ยต้องกินหรูอยู่ดีแล้วเป็นไงแม่มึงอะวิกอะเหากระเด็นมึงเคยยอมรับความจริงไหมว่าแม่มึงน่ะอาชีพอะไร มึงอะนะ น้ำยาขนมจีนผสมไอ้กะหรี่พับอะนะมึงไม่เกิดมาเป็นสัตว์เดรัจฉานอย่างนี้ จังไรมากไอ้กระเทยเทียม ด่าก็ไม่หลับไม่จำมาเดี๋ยวถามโอ๊ยเป็นยังไงมั่งอีห้องเช่าก็ห้องเช่านี่แหละค่ะนะ ห้องเช่านี่แหละค่ะ สบายใจไม่ต้องมาอวดอ้างโอ้ยเมียมึงอะกำพืชเขารู้กันทั้งอำเภอนะ ตั้งแต่สมัยเรียนแล้วไปถือถุงกระดาษสถุน มันถึงได้ติดเชื้อกันเนี่ย นั่งด่าลูกเต้าก็วิ่งเจียวเจียวเจียวสอนอบรมลูกยังไงเดี๋ยวลูกมันก็เถียงเอ้ยอีพออีพอยังด่าผู้นั้นผู้นี้เอ้ยนั่งก็ต้องด่าเนาะ มึงเอาเวลาไปสอนลูกมึงพูดไทยมันชัดก่อนแล้วแม่มึงน่ะอดอดอยากอยาก มึงจะมาสร้างภาพทำเหี้ยอะไร นะที่กูออกมากูไม่นั่นแหละกูกูทนไม่ไหวไงเออเมื่อก่อนกูว่ากูด่าเก่งกูเหี้ยแล้วแต่มึงเจอกูมาเจอมึงมึงเหี้ยกว่าเยอะไงเหี้ยมากเหี้ยจนไม่นึกเลยว่าในโลกนี้จะมีไอ้พันสายทุกพันอ่ะสายอะไรก็เรียกพันธุกรรมที่เร็วๆเหี้ยๆอย่างมึงอ่ะ นะ โอ้ย ไม่มีสำนึกเลยมึงจะไปร้องไปร้องเลยไม่ต้องมาต่อรองจะไปร้องมะกรูดมะนาวมะพร้าวส้มโอร้องเคียดร้องคอกหมาคอกหมามึงร้องเลยนะ แล้วตอนนี้เนี่ย เดี๋ยวกูจะบอกแม่น้องเขาเนี่ยฟ้องมึงฟ้องตรงเลยมึงจะได้สงบอ่ะเพราะเอาอะไรมึงไม่อยู่หรอกเพราะมึงเครียด นะมึงจะสงบได้ก็ต่อเมื่อมึงขึ้นศาลไทยฟงอ่ะนอกนั้นมึงไม่เอาเพราะมึงเห็นแก่ค่าอามิสสินจ้าง ที่เขาจ้างมึงมาไงมึงทำได้ทุกอย่างและตอนนี้มึงพยายามทำทุกอย่างนั่งหนีบไอ้หนอนน้อยมึงอ่ะ ด่าละลานไปหมดโอ้โห สร้างเรื่องใส่ความเขาคนนั้นไปตีหม้อนู่นมึงอัดถั่วดำเขายังไม่พูดเลย นะ แล้วแม่น้องก็จะไปไหนเขาเหยียบคนพ่อคนแม่มึงไปเหรอเขาขับรถทับพ่อแม่มึงไปเหรอหรือเหยียบลูกมึงไปเหรอที่เขาจะไปไหนมึงถึงมาเดือดร้อนถามนู่นถามนี่เขาเอ้ยมันไม่ใช่สันดานคนนะ เออ วิญญูชนหรือคนทั่วไปนะจะไม่ได้เหี้ยเหมือนมึงนะมึงได้เหี้ยกะโหลกกะลามากเลยอ่ะมันเหลือเชื่อจริง ไม่รู้จะด่ายังไงแล้วไอ้เดรัจฉาน มึงไม่ต้องมาบอกว่าโอ้ยริ้วล้อแม่น้องไม่มีไม่มีริ้วล้อล่ะแม่น้องเขาไม่เคยมาบอกอะไรกูเลยนะกูเห็นพฤติกรรมของมึงไอสัตว์ไอเดรัจฉานกูทนไม่ได้เพราะพฤติกรรมของมึงที่ทำกับพระไงกูถึงต้องพาพระแจ้งความไอสัตว์ แม่แล้วบอกอีนี่พาพระแจ้งความแล้วเป็นไงล่ะพาแจ้งความแล้วเป็นไงอ่ะ เลขคดีดำคดีแดงถึงมึงไหมล่ะนะ อีนาโน <laughs> อีกะอีนาโนอีกระเทยนี่ด่าพระโหมนะคะ เอฟ ซี เนี่ยตั้งแต่ต้นคลิปแล้วด่าพระโหมค่ะนะอย่ามีสัตว์เดรัจฉานหรือหมาหลังบ้านออกมาเต้นรับนะว่ามึงด่ากูกูรูปร่างเตี้ยๆเหมือนนาโนเหมือนหมาแคะเอากับมึงอัปลักษณ์ไงไอสัตว์เออรูปร่างรูปร่างสันดานมึงอาจจะเหมือนไอ้นิทานเรื่องนี้ก็ได้นะมึงเด้งรับเลยนะตรงไหนที่มึงจะมาแอบอ้างมึงชื่ออะไรมึงชื่ออีกระ กระเทยเทียมเหรอหรืออีอี อีนาโนโอ้ยตอนนี้รู้รู้สึกว่ามีคนดิ้นนะโอ้ยดิ้นดิ้นไปเหอะคดีเยอะมึงอะแล้วเมื่อก่อนเป็นไงอุ้ยอีอึงนะมีคดีรอลงอาญากูไม่ต้องไปค้นอะไรเลยนะนะ กดขึ้นมาตีดนะโอ้ยอีกระเทยอีกระเทยเทียมนี่คดีรอลงอาญาเยอะนะแล้วเป็นไงถ้าอัญชันบอกเป็นไง รีบเคลียร์ซะนะแล้วมึงนั่งก้มกราบป้าเขาน่ะมึงไม่เล่าหลายสัตว์กูสังเกตดูนะไม่ว่าอีเมียเช่าอะไรถามมึงนะ หรืออีสันตติเซียมนี่ถามอะไรมึงมันไม่เคยตอบหรอกนะโอ้ยอย่าพูดถึงเลยนะคดีคดีของอีกระเทยนั่นนะโอ้ยอย่าไปพูดถึงมันเลยอีกระเทยนั่นนะเออมันเสียค่าปรับสองหมื่นไอ้เหี้ยห้าหมื่นสัตว์ รอลงอาญาห้าปี นะ แน่จริงมึงไปด่าพระสิเหมือนที่มึงกำลังด่าแม่น้องตัวนี้เอาสักครั้งเหมือนที่มึงด่าพระเมื่อก่อนสินะ กล้าเปล่า กล้าเปล่ามึงโชว์เลยโชว์ควายพวกมึงอ่ะ ของจริงคนอย่างมึงเมื่อก่อนมึงด่าพระแต่เจ้าใครห้ามมึงอยู่ไม่มี แล้วพอนี้เจอคดีเนี่ยเหมือนกันมึงมานั่งด่าแม่น้องเขาเนี่ยมึงต้องเจอแม่เขาสักหมายนะฟ้องตรงอ่ะแล้วเวลาขึ้นขึ้นดาวอังคารนะมึงจะได้โอ้หยุด กราบก่อนเข้ามานะแม่เพราะอยากให้ เอฟ ซี พวกที่ยังโง่อยู่ขึ้นไปบนดาวอังคารจังเลยเวลาไอ้ไอ้ไอ้กระเทยเทียมนี้มันอ่า อยู่บนหน้าดาวดาวอังคารน่ะนะ โอ้โหไม่รู้จะด่าไงอะฟังทนแล้วทนไม่ได้จริงไม่อยากจะด่านะปกติเป็นคนอารมณ์ดีเลยเพราะก็ฟาดมันด้วยคดีไอ้เดรัจฉานตัวนี้นะ ต้องยันตาคุดอย่างเดียวอดใจอีกนิดหนึ่งนะคะพลังรักอดใจนึงนับวันเลยค่ะยี่สิบห้าธันวานี้ก็อดใจอีกนิดหนึ่ง จะจัดมันในน่วมเลยแล้วก็เดี๋ยววันที่สิบ สิบหกมกราอีกนะมันต้องมากันตัวของอึ่งอีกอะ เอามันให้จมตีนตอนนี้ก็ด่ามันเล่นๆขำๆไปก่อนเนาะ มาโนเนาะอินาโนอีกระเทยเทียมก็เอาเป็นว่าก็ด่าก่อนนอนใครเครียดแล้วกันไม่ได้ซีเรียสอะไรกับมันมากแต่ก็ได้ด่าไปก็ซวงมันก็ซวงเนี่ยจักหน่อยเนาะเนาะอีกระเทยนะฝากถึงอีลำยองด้วยนะให้เงินอีลำยองมันแดกเหล้ามั่งไม่ใช่ไปให้ไปขอทานตามวัดนะแล้วเล้าไก่มึงไหนมีโฉนดที่มาดูถูกคนอยู่ห้องพักนู่นนี่มึงอะนะเล้าไก่มึงอะที่ตาบอด นะ ตอนนี้มึงก็ทำเล่นละครตบตาตอหลดตอเหลปากจีบปากจีบคอขยุ่มตูดหลอกลวง เอฟ ซี ที่มึงเที่ยวไปดึงมาจากลุงป้าแค่นั้นแหละ เอฟ ซี ของมึงเริ่มรู้เขาก็ไปละนะ หรือไอ้พวกที่มีอคติล่ะ จงเกลียดจงชังแม่เขาอยากจะกลั่นแกล้งเขามึงจำไว้เลยนะเวรกรรมทั้งนั้นกูจะเตือนให้ที่มึงทำอยู่ทุกวันนี้มึงก็รับเวรกรรมที่ด่าพระด่าชาวบ้านด่าอีอึ่งไม่เข็ดไม่หลาบนะ กูจะคอยดูชีวิตมึงเป็นไงกูคิดว่าอย่างช้าไม่เกินกุมภานะนะอย่างไวก็น่าจะธันวานี่แหละแหละ นะคะ เอฟ ซี เจ้าขาก็ด่าอีนาโนนะคะดูมันห้อยต่องแต่งต่องแต่งนะคะนิทานนะคะที่เล่ามาทั้งหมดคือนิทานนะคะ เอฟ ซี โอเคเออซวงแล้วซวงแล้วเฮ้ยกันบ่ได้ระบายกันยังคิดจังบ่ซวงเนาะจำบ้างนะอีกระเทยเทียมนะที่สอนมาทั้งหมดนี้ฟังมั่งถ้ามึงไม่หยุดนะพรุ่งนี้กูตื่นขึ้นมาจัดมึงต่อนะวันนี้เพียขับรถไกลขอบคุณ เอฟ ซี นะคะค่ะขำๆฮาๆนะคะ เอฟ ซี ช่วยกันนะคะพลังรักเราสู้ๆสู้ๆค่ะสู้ๆสู้ๆสู้ๆอืม กู๊ดไนท์จ้ะ